เฉาก๊วยสวัสดีค่ะ เฉาก๊วยเป็นเด็กกำพร้า แม่เจอน้องเฉาก๊วยที่ตลาดในตอนเช้าวันหนึ่ง น้องเฉาก๊วยเป็นน้องจรนะคะ ตอนนั้นน้องเฉาก๊วยน่าจะอายุได้ประมาณสักเดือนเศษๆ แล้วแม่ก็โดนตกอีกแหละ จากนั้นแม่ก็อุ้มน้องเฉาก๊วยกลับบ้านมาด้วยกันเลย เฉาก๊วยก็เป็นเด็กที่น่ารักและก็ซนตามวัย เฉาก๊วยสุขภาพดี แม่พาน้องไปทำวัคซีนในปีแรกทั้งหมด 5 เข็ม ผ่านไปแค่ 5-6 เดือนเอง เฉาก๊วยก็เริ่มเป็นสาวและมีอาการติดสัด
เนาะ
ตอนมีอาการติดสัดน้องก็น่าสงสารมาก
เจ้าอารมณ์ดีเนาะ
แม่ก็เลยพาน้องไปทำหมัน เฉาก๊วยสามารถทำหมันได้
ไปอยู่คนเดียว
เพราะได้รับวัคซีนจนครบหมดแล้ว
ตกนะลูกเออ
ส่วนน้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถทำได้คือ 2 กิโลขึ้นไป อายุ 5-6 เดือนก็สามารถทำหมันได้แล้ว
เจ้าเออมันจะมีใครยุ่งจะมีใครยุ่งน้องลูก ยุ่งน้องเนาะ
อารมณ์บ่จอยอาจเป็นเพราะมีอาการ
ใครไปยุ่งน้องเจ้าเนาะ
เจ็บแผลแล้วก็มึนยาสลบอยู่ น่าเอ็นดูเหลือเกินหลานยาย
เก่งที่สุดเลยเนาะ เจ้ามืดเก่งที่สุดเลยเนาะลูกเนาะ เนาะ คนเก่งเจ้า เจ้า ฮะ ยายไปเฮือไผยุ่งน้องเนาะลูกเนาะ เจ้า เมื่อไผมายุ่งเนาะ เมื่อไผมายุ่งมืดเนาะเจ้า อึบอึบจะไปไหนลูก อุ้ย <laughs> อุ้ยตก ตกกะลูก ตกแน่ จ้า อึบอึบน้องจะไปไหนลูกน้องจะไปไหนเจ้า ห้ามกระโดดห้ามกระโดด เจ้า เออ เออ ลุกมาได้ลุกได้กอลุกได้กอ ไหนพอเหรอ เจ้า
3 วันล้างแผล 7 วันถอดไหม สู้ๆนะเฉาก๊วยหลานยาย
กล้วยเนาะ กล้วย จ้า